สวัสดีครับ คุณครูทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายประหังกรจวงสินธุรัตน์ชื่อเล่นชื่อฟงครับ เกิดวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าห้าแปด ครับ ตอนนี้อายุใกล้จะหกขวบแล้วครับ Hi everyone, my name is ฟงประหังกรจวงสินธุรัตน์ My birthday is fourteen September twenty fifteen. I am six year old now. ช่วงนี้หยุดอยู่บ้าน งานอดิเรกของฟงก็จะมี อ่านหนังสือ เล่นเลโก้แล้วก็เล่นเปียโนสามอย่างนี้แหละครับที่น้องฟงจะพาไปดูวันนี้ ไปกันเลย เย้ เวลาว่างของน้องฟงนะครับน้องฟงก็จะชอบอ่านหนังสือเพราะความพิเศษของฟงก็คือจำหนังสือได้เป็นเล่มๆเลย ถ้าไม่เชื่อ ไปดูกันเลยครับป๋องแปงเริ่มงง คงจะหลงทางแม่เดินอยู่ข้าง หายห่างไปไหน มือที่จับอยู่ไม่รู้มือใคร ปล่อยมือทันใด มองไปรอบตัว ตะโกนเรียกแม่ชะแงหาทั่ว สองตาผ้ามัว ไม่กลัวแต่หวั่น ล้วงหยิบนกหวีด เป่าปี๊ดเร็วพลัน เป่าเสียงดังลั่น ฝืนกั้นน้ำตา เป่าจนไม่ไหว ไม่เห็นแม่มา หันหาแม่ครับ ป้าจ๋าช่วยโทร ล้วงหยิบกระดาษรูปวาดฮิปโปที่มีเบอร์โทรตัวโตของแม่ เห็นรับสายเร็วไวใช่เสียงแม่แน่ อยู่นี่ครับแม่ ป้าแกช่วยผม ขอบคุณครับป้า ยิ้มล่าสุขสม สบายอารมณ์ ตากลมกวาดมอง เห็นแม่วิ่งมา น้ำตาเอ่อนอง แม่ลูกทั้งสองกอดกันตัวกลม
แล้วถ้าน้องฟงหลงทางอ่ะน้องฟงจะหาป๊าป๊าหมาม้ายังไงอ่ะ
เบอร์มาม่าเหรอครับจำง่ายๆเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 สี่ สาม แปด เก้า ครับ
แล้วเบอร์ป๊าป๊าล่ะลูก
ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า ครับเลยเอากล่องไหนดีนะ
อ่ะแล้วเลโก้กล่องใหญ่ไม่ต่อแล้วเหรอ
มันง่ายไปก็เลยอยากได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้มาดูท้าทาย
Okay. แล้วอันนี้ต่างกับอันที่ฟงต่อประจำยังไงอะลูก
ชิ้นเล็กกว่า มีเงี้ยวให้มันต่อกันเป็นแผ่นๆได้ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ตอนเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีพวกมันเต็มไปหมดเลย คอลเลกชันเลย แล้วนี่ก็อีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งต่อเสร็จในวัน
หนึ่งสองสามสี่หยุด เรมีฟาซอน
นอกจากนี้นะคะ น้องฟงยังมี YouTube Channel ของน้องฟงเองด้วยครับชื่อฟงเฟย Channel ค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย